Hush, little baby, don't say a word. Mama's gonna buy you a mockingbird. And if that mockingbird don't sing, Mama's gonna buy you a diamond ring.
สวัสดีค่ะ ช่อง DIY Mine Handmade นะคะ วันนี้เราก็จะมาแชร์วิธีทำดอกกุหลาบสองสีแบบนี้นะคะ ก็จะใช้ริบบิ้นสองสี อันนี้ก็ทำมาให้ดูแบบหลายๆสีนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ แล้วก็ใช้เป็นริบบิ้นเนื้อทรายเบอร์ 2 นะคะ ใช้2ส่วน ส่วนแรก ตัดความยาว 17 นิ้ว 4 เส้นค่ะ วันนี้เราจะทำให้ดูเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ส่วนที่2ตัดยาว 10 นิ้ว 4 เส้นค่ะ เราก็นำปลายมาทบกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดปลายริบบิ้นให้แหลม แล้วก็ขึ้นฐานค่ะ พับทบเข้ามาในลักษณะแบบนี้นะคะ ประมาณ 4 นิ้ว แล้วกดให้เป็นรอยเลยค่ะ แล้วก็นำแถบด้านสั้นนะคะ ให้อยู่ด้านบนเสมอ แล้วก็จับมา1เส้นแบบนี้ เส้นที่2จับแบบนี้นะคะ แล้วครอบไปที่เส้นที่1 เส้นที่3นะคะ คล้องจากด้านล่างขึ้นมาข้างบนแบบนี้ และเส้นที่4สอดเข้าห่วงของเส้นแรก แล้วก็นำปลายริบบิ้นเส้นที่3ลอดห่วงออกมา ก็จะได้แบบนี้ ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็วางเหรียญบาทลงไป เริ่มจากริบบิ้นเส้นสั้นด้านบนนี้นะคะ พับลงมาข้างล่าง แล้วก็เส้นนี้นะคะ พาดไปทางซ้ายมือค่ะ แล้วก็เส้นล่างพับขึ้น และเส้นซ้ายมือนะคะ สอดเข้าช่องนี้ค่ะ แล้วดึง กดให้แน่นเลย พอได้แบบนี้ก็พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่ง ทีนี้ก็จะมีเส้นสั้นกับเส้นยาวนะคะ เรานำเส้นสั้นค่ะ สอดเข้าตามแนวริบบิ้น แบบนี้ทั้ง4มุมเลย แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านเดิม แล้วก็จะเริ่มจากเส้นด้านบนก่อนนะคะ โค้งลงมาค่ะ บิดไปทางขวามือ แล้วก็บิดเข้าหาตัวแบบนี้ แล้วสอด เข้าช่องนี้ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทำทั้ง4มุมเลยค่ะ จับริบบิ้นโค้งลง บิดไปทางขวา แล้วบิดเข้า แล้วสอด สอดไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยดึงทีหลัง พอได้4มุมแล้วนะคะ ก็ไล่ดึงทีละเส้นเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็นำริบบิ้น สีขาวนะคะ ที่ตัดไว้10นิ้ว4เส้น อันนี้ตัดด้านหนึ่งนะคะ ให้เป็นปลายแหลมแบบนี้ อีกด้านหนึ่งไม่ต้องตัดค่ะ เราก็นำมาเสริมเข้าไปด้านใต้เส้นสีเขียวนะคะ ทั้ง4ด้านเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็ จับรวบค่ะ เส้นที่1นะคะ คู่ที่1จับขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ ถัดไปทางขวามือนะคะนำมาทับ แล้วก็ถัดไปค่ะนำมาทับ แล้วก็คู่สุดท้ายนะคะนำมาทับ พอได้แบบนี้นะคะ ก็ประคองทั้งหมดนะคะ ให้ซ้อนเรียงตัวกัน แล้วก็ มือข้างหนึ่งค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ นิ้วหัวแม่มือนะคะ กด แบบนี้แล้วก็หมุนไปด้วย สักประมาณ1รอบนะคะ จากนั้น ปล่อยทีละ2เส้น แล้วที่เหลือนะคะ ใช้นิ้วนะคะคีบเอาไว้ ปล่อยมา2เส้น เราจะนำเส้นสีเขียวนะคะ ก็คือเส้นที่ยาวกว่านะคะ โค้งแบบนี้ค่ะ แล้วสอดใต้ สอดเข้าไปตรงช่องนี้ค่ะ แล้วดึง ถัดไปค่ะ หมุนไป ปล่อยทีละ2เส้น นำเส้นสีเขียว โค้ง แล้วจับปลายสอด ดึงให้กระชับนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เราก็ นำเส้นสีขาวค่ะ มาซ้อนแล้วก็หมุน ประมาณ1รอบ แบบนี้ แล้วก็ปล่อยทีละ1เส้น แบบนี้นะคะ จับปลายบิดไปทางด้านหลัง1รอบ แล้วนำมาสอด นำปลายสอดเข้าช่องนี้ค่ะ เดี๋ยวค่อยจัดกลีบทีหลังนะคะ สอดไว้ก่อน แล้วก็หมุนไปค่ะ ปล่อยมา1เส้น จับปลายบิดไปทางด้านหลัง แล้วนำปลายสอด เข้าช่องนี้ ทีนี้ถ้าสอดยากนะคะ เราก็มีตัวช่วยค่ะ ใช้แหนบนะคะ คีบแล้วดันเข้าไป ก็จะได้แบบนี้ ถัดไปค่ะ เราก็จะทำกลีบชั้นนอก เราจะเริ่มจากเส้นนี้ก่อนนะคะ จับปลายพับลงมาแบบนี้ แล้ว นำไปไว้ใต้กลีบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้นะคะ ประคองจับไว้ ปลายนี้นะคะ บิดไปทางด้านหลัง1รอบ แล้วจับปลายมาสอด ใต้เส้นสีขาวนี้นะคะ ประคองกลีบค่ะ ดึงพอประมาณนะคะ ถัดไปค่ะ เหมือนเดิม นำปลายพับลงมาแบบนี้แล้วไปสอดใต้กลีบ แล้วก็ประคองใช้นิ้วชี้กดไว้ ปลายริบบิ้นนี้บิดไปทางด้านหลัง1รอบ แล้วก็จับปลายสอด ก็ทำให้ครบทั้ง4มุมเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาจัดกลีบสีขาวนะคะ ไล่ดึงทีละเส้นค่ะ ดึงเส้นสีขาวนะคะ แล้วก็จัดกลีบให้เท่าๆกัน ถ้ามันเล็กไปนะคะ ก็ดึงขึ้นมาได้ค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะว่าจะชอบกลีบเล็กหรือกลีบใหญ่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ ทีนี้เราก็ตัดตกแต่งค่ะ เราจะใช้เป็นกรรไกรซิกแซกนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ ตัดแบบนี้ค่ะ ตรงๆ เสร็จแล้วค่ะ ดอกกุหลาบสองสี ก็จะได้แบบนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ ทำตามได้ไหมเอ่ย หากไม่เข้าใจหรือมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย